ช่วงนี้อากาศร้อนจริงๆคุณผู้ชมคะข่าวสารวันนี้แล้วก็เลยหยิบยกประเด็นเรื่องราวของสภาพอากาศที่ร้อนส่งผลกระทบต่อสุขภาพรวมไปถึงทั้งคนและก็สัตว์ที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยนะคะซึ่งข่าวแรกวันนี้คุณผู้ชมคะไปเริ่มต้นกันที่โรคยอดฮิตในช่วงหน้าร้อนค่ะนั่นก็คือโรคพิษสุนัขบ้าค่ะที่ถือได้ว่าเป็นโรคที่มีผลกระทบต่อคนนะคะล่าสุดเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะมีการนำเจ้าหน้าที่งานสัตวแพทย์นะคะและก็งานของสำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะเพื่อรณรงค์เรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อป้องกันและลดสัตว์กลุ่มเสี่ยงของการแพร่ระบาดของโรคในเขตพื้นที่เทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะโดยทางด้านดร.พิเศษสายชนะพันธ์รองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ได้ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสงขลาค่ะนำโดยนายสัตวแพทย์วีรชัยวิโรจน์แสงอรุณปศุสัตว์เขต 9 ค่ะนายแพทย์กิติกรเจนไพบูลย์ปศุสัตว์จังหวัดสงขลาและเจ้าที่งานสัตวแพทย์สำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครหาดใหญ่ลงพื้นที่ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับฝูงสุนัขจรจัดซึ่งมีไม่ต่ำกว่า 20 ตัวของนางผ่องพันธ์ตรีประลำที่นำมาเลี้ยงไว้และก็สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงค่ะ พร้อมทั้งให้ความรู้สร้างความเข้าใจให้กับเจ้าของสุนัขเพื่อตระหนักถึงพิษภัยโรคพิษสุนัขบ้าและเป็นการลดสัตว์กลุ่มเสี่ยงและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะในบริเวณด้านหลังสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอหาดใหญ่แห่งที่ 2 หรือว่าคิวรถตู้ตลาดเกษตรนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นในวันเดียวกันนะคะก็เจ้าหน้าที่ได้มีการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแก่ชุมชนบริเวณใกล้เคียง 4 ชุมชนค่ะได้แก่ชุมชนหน้าค่ายเสนานรงค์ค่ะชุมชนทักษิณเมืองทองชุมชนสุภาพอ่อนหวานและชุมชนหน้าสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะโดยมีประชาชนนะคะให้ความสนใจนำสัตว์เลี้ยงนี่แหละค่ะมารับการฉีดวัคซีนทั้งสุนัขและแมวเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งสัตว์เลี้ยงที่รับวัคซีนแล้วนะคะจะมีการจดทำประวัติและรับป้ายแขวนคอเพื่อเป็นเครื่องยืนยันค่ะว่าสุนัขและแมวที่เลี้ยงได้รับการฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งปรากฏว่านะคะการเดินทางมารับวัคซีนของสุนัขและแมวในครั้งนี้โดยเจ้าของที่พามาเนี่ยก็มีจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 200 ตัวค่ะซึ่งทางด้านของงานสัตวแพทย์สำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครหาดใหญ่ออกมายืนยันนะคะว่าจะตอนนี้เนี่ยมีเป้าหมายก็คือจะต้องเร่งนำสุนัขและแมวเนี่ยนะคะทั้งมีเจ้าของและไม่มีเจ้าของมารับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งจากการประเมินแล้วนะคะว่าในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่มีสุนัขและแมวที่ ต้องรับการฉีดวัคซีนประมาณ 4,000 ตัวด้วยกันค่ะ